สวัสดีค่ะ quest Annแห่งNarzissenkreuz นะครับก็อันนี้เป็นยังอยู่ในส่วนของฉากที่1นะคะ การผจญภัยแห่ง Narzissenkreu <laughs> แต่เป็นส่วนของเรื่องราวของเจ้าหญิงและกลุ่มนักผจญภัย ตอนนี้เดี๋ยวเราต้องเข้าไปในฟองน้ำนะคะ เพื่อที่จะไปเอาสมบัติที่อยู่กลางอากาศเนาะคุณ ตอนนี้เราก็ วาร์ปกลับมาอยู่ด้านหน้านะคะ แล้วก็มีจุดชมวิวให้เราด้วย เพราะฉะนั้นกดจุดชมวิวเลยคุณก็จะเป็นอาณาจักร Narzissenkreuz นะคุณก็จะถูกบันทึกเข้ามาในรายการแล้ว เรามีหลายจุดที่ โอ้ เป็นคบเพลิงนี่นา เดี๋ยวค่อยจุด แล้วยังไงอ่ะ มีอันอื่นอีกไหม <laughs> งั้นจุดเลยก็ได้คุณ เดี๋ยวนะคุณสักครู่นะครับ มาจุด
火に気をつけろ。
เอา เอ๊ะ <laughs> มันจุดไม่ได้เหรอคุณ <laughs> เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง อันนี้คือตัวเราเปียกอยู่เหรอคุณ เหมือนมันจะเปียกอยู่นะ อ๋อ มันจุดได้แต่เมื่อกี้จุดไม่โดนคุณ ขออภัยนะครับ
みんなの分もあるよ。
โอเคเดี๋ยวเราไปเข้าในฟองน้ำกันนะคะ ล่าสุดก็คือ จัดการกับ เจ้าสิ่งที่มันยิงเราเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วตอนนี้ก็ มีการรวบรวมสมาชิกของกลุ่มนักผจญภัย แอนเป็นคนรวบรวมมาเนาะคุณ ก็ตรงนี้นะคะคือฟองน้ำที่ต้องเข้าไปต่อเนาะคุณ ส่วนอันนี้คือ รูป เป็น เหมือนเจ้าหญิงเป็นตัวปลอมอ่ะคุณ แต่เดี๋ยวค่อยดูกันต่อไปแล้วกันนะคะ <laughs> ไปแอบเก็บอีกแล้วคุณ ค่อยไปดูกันต่อไป อันนี้เราเข้าไปว้าบินขึ้นไปแล้ว ไปม่อน <laughs> พอมองจากมุมสูงแล้วอาณาจักรนี้ดูร้างจังเลยแป๊บหนึ่งคุณ <laughs> อันนี้คือเก็บไปแล้วใช่ไหมโอเคเก็บไปแล้วคุณ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอ mark ไว้สักครู่นะคะ mark ไว้เรียบร้อยแล้วคุณ พูดไปถึงไหนแล้วนะขอโทษไปม่อน <laughs> โอ้โหก็เธอว่าลูกน้องของเขาแย่งชิงขนมไปจากเด็กๆและจิ้มลูกโป่งจนแตกแถมยังส่งเสียงถึงจะชั่วมากแต่ก็ไม่ได้ชั่วในแบบที่จินตนาการไว้แฮะ คนอย่างนั้นน่ะหรอชนชั่วไม่ควรชั่วแค่เท่านั้นสินะใช่ไหม ถ้าเป็นคนชั่วแบบนี้เป็นทั่วไปหมดก็ มันมี นี่ด้วยเหรอเมื่อกี้พวกเราบินขึ้นไปกลางอากาศโดยที่ตัวอยู่ในฟองใช่ไหมใช่แล้ว หลังจากนั้นพวกเราก็ลอยขึ้นไปเรื่อยๆจนสุดท้ายพุ่งเข้าน้ำ มีปัญหาอะไรหรือเปล่า ปัญหานะมีเยอะแยะเลยแต่ตอนนี้ไม่รู้จะเริ่มพูดจากตรงไหนดี คิดว่าเป็นความมหัศจรรย์ของอาณาจักรนี้ไหม ไม่มีใครอยากถูกผูกมัดด้วยแรงโน้มถ่วงหรอกนะไม่ใช่สินักเดินทางก็ได้งั้นไปมอนไม่ถามเรื่องนี้แล้วก็ได้แต่อย่างที่บอกก่อนหน้านี้สมบัติของเจ้าหญิงอ่ะอยู่แถวนี้หรอ อยู่ตรงนั้นถูกผนึก3ชั้นปกป้องอยู่ โอเคคุณต้องจัดการผนึกเนาะตรงไหนอ๋อตรงนั้นน่ะเหรอถึงฟองอากาศด้านนอกจะใหญ่มากแต่สมบัติกลับถูกบรรจุไว้ในหีบสมบัติใบเล็กเชียว นี่ใบไม่เล็กไปม่อน <laughs> ได้เยอะนะพอสังเกตดูดีๆแล้วภายนอกภายในอะไรล่ะภายนอกของฟองขนาดใหญ่นั้นเหมือนจะเชื่อมกับอะไรบางอย่างที่คล้ายกระแสน้ำด้วย ดูเหมือนว่าที่มั่นฟองน้ำทางนี้จะไม่โจมตีพวกเราเพราะสาเหตุบางอย่างงั้นใช้มันเพื่อทำลายผนึกกันเถอะ นำทางฟองอากาศที่มันยิงออกมาไปยังวงแหวนที่เชื่อมต่อกับกระแสน้ำแล้วพลังทำลายล้างของฟองจะถูกส่งผ่านกระแสน้ำทำให้พลังของผนึกอ่อนลง ฟองอากาศพวกนั้นน่ะน่ากลัวมาก1 2 3ดูเหมือนจะมีกระแสน้ำอยู่3สายถ้าจัดการได้หมดก็จะได้รับสมบัติใช่ไหม งั้นก็ฝากพวกเจ้าด้วยนะอัศวินนักเดินทางแล้วก็ไปม่อนจ้า <laughs> อันนี้เป็น อธิบาย gameplay นะคุณที่มั่นฟองน้ำแต่ครั้งนี้ไม่ได้ช่วยร้ายเนาะ ก็ที่คือไม่รู้ว่าทำไมมันถึงไม่โจมตีเราแต่กลับช่วยคลายผนึกสมบัติให้เราแทนใช้การควบคุมกระแสน้ำข้ามผ่านสิ่งกีดขวาง เพื่อนำทางฟองน้ำไปยังอุปกรณ์วงแหวนในบริเวณใกล้เคียงครับผม ไปเลยก่อนอื่นนั้น จำเป็นมาก เปิดก่อนนะคะจุด teleport อันนี้ก็คือน่าจะครบเรียบร้อยแล้วที่เรา ต้องเปิดเนาะคุณก่อนอื่นก็เดี๋ยวเราต้องคลายผนึกนะคะมีการ ฟองน้ำนี่ช้ากว่าที่เราโจมตีเราเยอะเลยดูเหมือนแถวนี้จะมีสิ่งกีดขวางฟองน้ำอยู่ด้วยนะ โอ้ควบคุมการไหลของน้ำและม่าน อันนี้ไปเพื่อไปยังวงแหวนปลายน้ำ เอ้า แต่ ต้องจัดการอันนี้ถูกต้องใช่ไหม มีอันนี้ให้ตรวจสอบ โอเค อันนี้ ปลดนี้แล้วคุณ เรียกว่าปลดกำแพงออกนะคะอันนี้มันจะเหมือนทำกำแพงขวางไว้เนาะทีนี้เราก็ไปยังจุดต่อไปกันเลย จุดต่อไป ตรงนั้นมีไฮโดรคูลัสใช่ไหมคุณ ไม่ใช่หนีมันคือคนละอันกัน โอเคมาจุดทางนี้ต่อเลยนะคะ ตรงนี้ก็มีสิ่งที่ควบคุมเราต้องควบคุมการไหลของกระแสน้ำเช่นเดียวกัน แล้วอันนี้คือ มีสิ่งกีดขวางอยู่ แล้วสิ่งกีดขวางอันนี้ โอ้อยู่ด้านในนี้นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าไปด้านในด้วยการ นี่ ข้างล่างนี่มันอยู่ข้างล่างจริงๆด้วยใช่หรือจู่ๆก็รู้สึกกลัวความสูงขึ้นมาขืนตกลงไปแล้วก็คงต้องนั่งฟองน้ำจากน้ำพุขึ้นมาอีกอ๋อ แอนบอกแล้วนะคุณว่าต้องนั่งฟองน้ำมาใหม่เนาะ <laughs> โอเคอันนี้เปิดแล้วนะคะแล้วก็กำแพงหายไปแล้วด้วยอันที่2ได้แล้วครับเหลืออันที่3ทางนู้นนะคะเหลือแค่อันเดียวแล้วว่าแต่เราทำไมต้องทำอะไร3ครั้งตลอดเลยล่ะเพราะทุกอย่างต่างมี3ประการไงล่ะนี่เป็นทฤษฎีเก่าแก่เลยนะเพราะงั้นต้องถูกต้องแน่นอน โอเคครับ อันนี้สามารถฮิวได้แค่จัดการวงแหวนสุดท้ายก็เรียบร้อยแล้ว เอา เดี๋ยว ไปใช้แบบนี้ น้องขอพลังหน่อยน้อง <laughs> เราขอพลังหน่อย นี่แน่ โอ้โหพวกเธอ เอาเล็งไม่โดนด้วยคุณนี่แน่นี่แน่ เหลืออีกคนนึงอย่างนั้นหรอนี่แน่นี่แน่ ไม่ drop อะไรอ้าวเอา <laughs> มาซะตัวใหญ่เชียวยาพึ่งอ่ะนี่แน่ นี่แน่นี่แน่อ้าวผิดอันคุณ เดี๋ยวค่อยหลบแล้วกันอ่ะกดรัวๆไปก่อนคุณหลบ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  <laughs> เรียบร้อยกำแพงแตกนะคะเสร็จแล้วก็อันนี้ก็ ไม่ได้กำแพงแตกดิเราต้องทำโจมตีก่อน หมายถึงอันเนี้ยผนึกปลดผนึกได้เนาะคุณ วิอันนั้นมันมีอันนี้ตรวจสอบ แป๊บหนึ่งดีเธอ <laughs> สมแล้วที่เป็นนักเดินทางต่อไปก็แค่เอาสมบัติมาให้ได้ก็พอแล้วใช่ไหม นั่นสินะ เจ้าสิ่งนี้อ๋อ โอเคแอนไปเอาสมบัติกัน รับสมบัติ กอง ในที่สุดก็หาเจอสักทีสมบัติแสนล้ำค่า ดูเหมือนจะเป็นนาฬิกาพกนะแล้วก็ไม่เดินแล้วด้วยนะ น่าจะแช่อยู่ในน้ำนานจนพังไปแล้วมั้ง ในนั้นเต็มไปด้วยเวลาอันมีค่าของเจ้าหญิงไง อ้าวแอนเงียบทำไมล่ะพวกเรากลับกันเถอะไปหาทุกคนที่หอคอย กลับ วาร์ปเราไปอ้าวไม่ได้วาร์ปเหรอ สมบัติ ขอดูสมบัติหน่อยสมบัตินะครับก็คือนาฬิกาพกเรือนเก่าอันนึงด้านในไม่มีเสียงเข็มนาฬิกาให้ได้ยินอีกต่อไปฝาด้านนอกก็เปิดไม่ได้เช่นกัน ทีนี้ ไปไหนต่อลงไปด้านล่างนะคะ เราตกลงไปเราว่ายลงไปได้เลยเหรอ แล้วมันจะตกลงไปไหม นี่ไงคุณแล้วมันก็ร่วงเอ้า <laughs> กลับมากันแล้ว พันเอกเคสกับโมดรีได้มาสมทบกับพวกข้าตอนที่พวกเจ้ากำลังปฏิบัติการกันอยู่ฮิฮิพวกเราได้สมบัติของเจ้าหญิงมาแล้วนะทำได้ดีมากทหารนี่เป็นผลงานที่ยิ่งใหญ่แนวต้านการรบภูมิใจในตัวพวกเจ้ามาก เคสอย่า เดี๋ยวก่อนพันเอกนักเดินทางเป็นผู้ติดต่อของวงออเคสตราของพวกข้าไม่ใช่ทหารกากๆอะไรนั่น เฮ้อถ้าพวกเจ้ายอมรับนักเดินทางเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งได้งั้นก็ต้องเปลี่ยนชื่อของวงเป็นวงนักเดินทางออเคสตราแล้วแหละ ฮึไอตำแหน่งพันเอกของเจ้าต่างหากที่ควรยกให้นักเดินทางสิถึงจะถูกของข้านะไม่ได้ เป็นเรื่องปกติที่นายทหารชั้นผู้ใหญ่จะแย่งความดีความชอบมาจากทหารที่หลังเลือด แต่พันเอกท่านเป็นนายทหารที่ไม่เพียงแต่ไม่ประสบความสำเร็จอะไรเลย แถมยังปล่อยให้ทหารแย่งซีนไปอีก ช่างเป็นสัตว์หายากซะจริง เจ้า ตอนที่เจ้าเอาแต่นั่งยองๆอยู่ที่นี่โดยไม่ได้ทำอะไรข้าก็จัดการที่มั่นฟองน้ำด้านบนแล้ว พวกนักเดินทางจึงเข้าไปเอาสมบัติได้อย่างราบรื่น โอเค อย่างแรกนะ เราไม่ได้มาช่วยอยู่ข้างพวกเธอคนใดคนหนึ่งเลยนะ เฮ้ย มันน่ารำคาญสุดๆ โมลิ ลุย ห้องคนเร็ว <laughs> โมลิก็เลยพุ่งกระแทกจักจนล้มกระกับพื้น แล้วก็พุ่งคือพันเอกเคสก็หัวเราะอย่างสะใจ จากนั้นก็ถูกโมริหันกลับมาชนล้มไปกับพื้นอีกคน <laughs> สุดท้ายภายใต้การไกล่เกลี่ยของอัน และกะหล่ำปีน้อยในที่สุดความวุ่นวายก็สงบลง อยากเห็นภาพบ้างอะจริงๆเลย <laughs> ในเวลาแบบนี้โมรินี่พึ่งพาได้ที่สุดเลยในบางแง่มุมนะ ก็ได้เวลาทำเรื่องสำคัญสักทีไป เป็นแบบนี้ตลอดก็คงจะไม่ได้ถ้าไม่ปฏิบัติการต่อทุกคนก็จะทะเลาะกันอีก อัศวินนักเดินทางกับไปม่อนพวกเจ้าพูดถูก งั้นแอนก็มาพูดอะไรหน่อยเถอะปลุกใจทุกคนหน่อย มาเลย เอ๊ะ แต่ว่า ข้าเห็นด้วยกับคำกล่าวของไปม่อนในช่วงเวลานี้ผู้นำของกลุ่มนักผจญภัยควรก้าวออกมาไม่ใช่หรอ ข้าไม่เก่งเรื่องแบบนี้นะ อีกอย่างจะบอกว่าเป็นผู้นำก็เกินไปอ่ะ ข้ารับประกันด้วยเกียรติของพันเอกหากกลุ่มนักผจญภัยNarzissenkreuzต้องการหัวหน้านายทหารสักคน เจ้าคือคนที่เหมาะสมที่สุดเลยแอน ถ้าตัดเกียรติอันไร้ค่าของพันเอกออกไปพวกข้าก็มีความเห็นตรงกันจัก <laughs> คือข้าว่าคือไม่ข้าไม่เข้าใจเกี่ยวกับผู้นำหรือเกียรติยศอะไรนั่นหรอกนะ แต่ถ้าไม่ใช่เพราะแอนพานักเดินทางกับไปม่อนมา ตอนนี้ข้าก็ไม่รู้จะเป็นยังไงต่อแล้วนะ แอนพูด นักเดินทางกับไปม่อนพวกเจ้าคิดว่า <laughs> โทษค่ะพวกเจ้าคิดยังไง นี่เป็นความปรารถนาของทุกคนไง ถ้าอย่างนั้นในฐานะผู้นำกลุ่มนักผจญภัย ในเวลาแบบนี้ข้าควรทำอะไร งั้นไปม่อนขอคิดก่อนนะ ในเมื่อเราได้รับสมบัติของเจ้าหญิงมาแล้ว ต่อไปพวกเราก็เข้าไปในหอคอยเพื่อช่วยเหลือเจ้าหญิงสิใช่ไหม งั้นก่อนออกปฏิบัติการก็ควรจะกล่าวสุนทรพจน์เพื่อสร้างกำลังใจ ไปม่อนเจ้าสนใจเป็นผู้นำไหมหรืออัศวินหรือนักเดินทางก็ได้อ่ะ เดี๋ยวเถอะทำไมเป็นงั้นล่ะมันไม่ได้ป้าเรากอดอกแล้วนะ ถึงยังไงก็เป็นเพราะพึ่งพาพลังของพวกเจ้าพวกข้าถึงมาได้ไกลขนาดนี้ แต่สุดท้ายเราก็เป็นแค่คนนอกที่เข้ามาช่วยเหลือนะ เอาเป็นว่ามีแค่แอนเท่านั้นแหละที่เหมาะสมกับการเป็นผู้นำของกลุ่มนักผจญภัยกลุ่มนี้ไง ที่อันนี้มันเป็นความปรารถนาของทุกคนเช่นกัน เพราะฉะนั้นอย่าปฏิเสธเลยนะ เห็นด้วย ทีนี้เรามาเห็นด้วย ผู้นำอะไรกันล่ะพอเป็นแบบนี้ก็เหมือนทำเรื่องที่เคยเบาสบายให้กลายเป็นเรื่องหนักอึ้งเลยนะ ถ้างั้นแอม พูดเลยแอนมา ไม่ว่าชื่อของกลุ่มจะเป็นอะไรก็ตาม แต่พวกเราทุกคนล้วนเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มนักผจญภัย Narzissenkreuz ว่าพวกเรามีจุดมุ่งหมายเดียวกัน นั่นคือเพื่อช่วยเจ้าหญิง คุณหนูลิลิต หรือคุณหนูลิลิตและฟื้นฟูอาณาจักร สาธารณรัฐจากหยุดทักที <laughs> วันนี้เริ่มแบบแต่วันนี้แบบฮูแฮฮูแฮ แอนต่อเลย และฟื้นฟูอาณาจักร Narzissenkreuz เพื่อให้ผืนดินและผืนน้ำกลับมาเปล่งประกาย รวมทั้งทำให้ดอกทานตะวันผลิบานอีกครั้ง ข้าไม่ได้พูดผิดใช่ไหม ใช่แล้ว พวกเราผ่านการต่อสู้และการพลัดพรากมามากมายในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เพื่อนพ้องบางคนของกลุ่มนักผจญภัยในตอนนั้นก็ไม่ได้อยู่เคียงข้างพวกเราอีกต่อไปแล้ว แต่ข้าจะไม่ลืมช่วงเวลาที่พวกเราได้ใช้ร่วมกัน พวกเราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป ใช่ ข้าเข้าใจแล้ว ถึงตอนนี้ข้าจะเป็นผู้นำของกลุ่มนักผจญภัย Narzissenkreuz และก่อนที่จะเป็นผู้นำของทุกคน ข้าควรจะเป็นเพื่อนกับทุกคนก่อน พันเอกเคสกับจากและพวกเจ้าก็ด้วย อย่าลืมมิตรภาพระหว่างพวกเรา เพียงเพราะความแตกต่างระหว่างความเชื่อและจุดยืน โอ้คำพูดของแอนดูเป็นผู้ใหญ่มากๆเลย มันไม่ง่ายเลยนะ ครั้งนี้ด้วยความช่วยเหลือของอัศวินนักเดินทางและไปมอนในที่สุดพวกเราก็ได้รับสมบัติของเจ้าหญิงมาแล้ว เวลาที่หยุดนิ่งจะเริ่มเดินอีกครั้งและพวกเราจะช่วยเจ้าหญิงให้ได้ อัศวินนักเดินทางผู้ทรงคุณธรรมและแข็งแกร่ง แล้วก็ไปม่อน ขอบคุณพวกเจ้านะ พวกเจ้าจะเป็นเพื่อนของพวกข้าตลอดไป ข้าเชื่อว่าเจ้าหญิงเองก็คงจะยินดีที่จะนับพวกเจ้าเป็นเพื่อนเช่นกัน เอาละพูดจบแล้ว ทุกคนดี ดีดีปรบมือ งั้นต่อไปต้องทำอะไรเหรอ ขอคิดดูก่อนนะ ในเวลานี้ควรปลดปล่อยพลังในสมบัติให้ไปยังหอคอยที่หยุดนิ่ง แล้วเวลาก็จะเริ่มเดินอีกครั้งเหมือนแบบนี้ เราทำอะไรอ่ะ อ๋อ เปิดประตู เราทำอะไรเนี่ยฮะ ว้าว กระหล่ำปีน้อยไม่ได้ทำหรอก ขอขอบคุณเจ้าจากก้นบึ้งของหัวใจ อัศวินนักเดินทางพอเป็นแบบนี้แล้ว ต้องขออภัยด้วย เพราะต่อจากนี้ไปจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้น คือถ้ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้น พวกข้าหมายถึงตัวกลุ่มนักผจญภัยเองก็ไม่อาจรู้ได้ แต่ว่าในเมื่อตอนนี้ผลึกเลยนะ <laughs> ทำไมอ่านผิดตลอดเลยดิจ้ะในเมื่อตอนนี้ผนึกหอคอยของเจ้าหญิงได้คลายออกแล้ว พวกเราก็ต้องรีบเคลื่อนไหวสิจริงไหม กระหล่ำปีน้อยพูดถูกรีบไปกันเถอะ ครับผม ไปเร็ว ไปเข้าไปในหอคอย แอบดูข้างนอกอีกสักเล็กน้อยคุณไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวน่าจะมาวิ่งสำรวจนะคะ ว้าว แอบดูจากข้างหน้าประตู อ้าว แย่แล้วคุณ ว้าฮ่าต้องขอบใจพวกเจ้าเลยนะ กลุ่มนักผจญภัย มันคือหนึ่งในสี่ราชาสวรรค์ใต้ของ
炎の盾。
<laughs> 1ใน4ราชาสวรรค์ใต้อานัตของราชานาซิซัสนะคะ วายุร้าย โอเคคุณเขาต้านทานกันใหญ่แล้วเราเข้าไปร่วมวงหน่อยแล้วกันนะคะ
ミュージック。ちょっとしたトリック。サプライズ。ライター。
นี่แน่ เดี๋ยวฮิวให้โทรมาสักครู่หนึ่งบาบาร่า เอาบาบาร่าฮิวให้เพื่อนแล้วกันอะไหนๆคือคนต้องต้านทานกันหมดแล้วเราจะต้านทานอีกคนนึงมันจะยากอะไรล่ะเนาะ
おとなしくしやがれ。
กรุณาจัดทีมให้เหมาะสมสำหรับการใช้งานนะคะ
火に気をつけろ。
เราจะไปเล็งเราทำไมเราไปเล็งคนอื่นนู่นไป
こちらに注目。
นี่แน่ นี่แน่ ฟ้าประทานโอกาสอำนวยแด่ข้าจงตามข้ามาใครเนี่ย อีกคนแล้วเหรอมี4คนที่นี่คือนิทราสถานเดี๋ยวช่วยพูดช้าๆหน่อยได้ไหม
こいつはどう
นี่มันเฮ้ยเราอยากได้ดอกไม้นี้ไปประดับในบ้านในการน้ำชา
ここよ。
นี่แน่
みんなを守る。
ก่อนอื่นนะ โทมัสยังไม่พร้อมงั้นคนนี้ไปก่อนคุณ คนนี้พร้อมเสมอ ทุกครั้งที่เราหันมาเธอจะยังมีให้สามารถกดใช้งานเจ้าผมบอลใกล้หมดแรงแล้วทุกคนลุยพร้อมกันจริงเหรอ โอ้เป็นวายร้าย2คนนะคุณ
こいつはどうだ。
มาอันนี้ด้วย
サプライズ。ちょっとした
น้องดูดธาตุน้ำแข็งเนาะโอเคงั้นเอานี้มาเลยคุณ ต้องตีพร้อมกันไหม ดินเนโตดูดธาตุน้ำแข็งดีจังพอดีเลยคุณ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วคุณ เรียบร้อยนะครับ ทำไมริ้วล้อของนาซิซัสถึงมียศเยอะแยะขนาดนี้ ยิ่งเป็นคนไร้ประโยชน์ก็ต้องยิ่งต้องการหมวกมากขึ้น อันที่จริงเจ้าพวกนั้นล้วนเป็นลูกน้องที่ดุร้ายของนาซิซัสพวกมันต่อสู้กับพวกข้าหลายต่อหลายครั้งและสร้างความเสียหายแก่พวกข้าไปมากมายแต่ดีที่นักเดินทางน่ะแข็งแกร่งมากมันจึงไม่ใช่ภัยคุกคาม ขออภัยอัศวินนักเดินทางการโจมตีของพวกข้าไม่มีผลกับสมุนของนาซิซัสดังนั้นจึงได้แต่ลำบากเจ้าแล้วก็สบายสบายมา <laughs> ว่าแต่เจ้าหญิงนะอยู่ที่ไหนดูเหมือนจะไม่มีทางไปต่อแล้วนะเรื่องต่อจากนี้ข้าเองก็ยังไม่เคยคิดมาก่อนฮะ งั้นก็ขึ้นไปข้างบนกัน เอ๋แล้วขึ้นไปยังไงอะ ไปมอนบิน นี่ถึงฉันจะบินไปได้แต่ถ้าเจอลูกน้องของนาซิซัสข้างบนนะจะทำไงหรอ ถึงข้างบนจะเต็มไปด้วยสมบัติของอาณาจักรอะแต่ก็อยากให้นักเดินทางไปด้วยกันอยู่ดีถึงจะรู้สึกว่าได้เจอสมบัติจริงๆอะ ขึ้นไปออกข้าเข้าใจแล้วพวกข้าก็พอมีพลังอยู่ประมาณนึงถึงจะพึ่งพาเวทมนต์ที่เจ้าหญิงแบ่งให้ก็เถอะแต่พวกข้าก็ยังพอทำอะไรได้บ้าง แต่ว่าถ้าเป็นอย่างนั้น พวกเราทุกคนล้วนมีต้นกำเนิดเดียวกันเรื่องแบบนี้เจ้าก็น่าจะเข้าใจและยอมรับได้ง่ายที่สุดสิอีกอย่างก็เคยประสบพบเจอมาแล้วไม่ใช่หรอ ข้ารู้ข้าเข้าใจเหตุผลแต่ว่ากับเรื่องแบบนี้ก็ไม่รู้ว่าทำไมข้าถึงได้เกลียดมันเหลือเกินนะ อย่าทำหน้าแบบนั้นสิแอนเดิมทีพวกเราล้วนเป็นมวลน้ำเดียวกันโดยไม่แบ่งแยกตอนนี้พวกเราเป็นแบบนี้ก็เพื่อ อยู่เคียงข้างเจ้าหญิงเพราะงั้นถึงได้ห่อหุ้มตัวเองด้วยพื้นผิวบางๆจนกลายเป็นรูปร่างต่างๆถ้าเพื่อเจ้าหญิงก็ไม่แปลกใจที่พวกเราจะกลับมารวมกันเป็นหนึ่งอีกครั้ง ว่าแต่พวกเธอคุยเรื่องอะไรกันน่ะน่าจะแบบทุกคนแบบสลายร่างแล้วรวมกันเนาะตราบใดที่พวกข้าละทิ้งรูปร่างและรวมตัวกันเป็นหนึ่งอีกครั้งก็จะสามารถสร้างพลังเวทที่ค่อนข้างทรงพลังได้ถ้าเป็นแบบนี้ก็น่าจะส่งพวกเราขึ้นไปบนยอดหอคอยได้ เอ้าแต่ถ้าเป็นแบบนั้นไม่ต้องเป็นกังวลไปเพื่อนเอ๋ยพวกข้ามาจากผืนน้ำเดียวกันการละทิ้งรูปร่างไม่ได้หมายความว่าตายอย่างที่เจ้าคิดน้ำบริสุทธิ์สามารถเปลี่ยนเป็นผืนป่าท้องนาหรืออะไรก็ได้ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้ก็ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงทางเดียว ถึงจะไม่ได้ผจญภัยและต่อสู้ไปด้วยกันแต่ก็สามารถก้าวไปข้างหน้าด้วยกันแบบนี้ได้นะ แต่แอนไม่ใช่ใช่ไหม นักเดินทางกับไปมอนพวกเจ้าอีกแล้วคุณ <laughs> พวกเจ้าคิดยังไงโอ้ยทำไมมาตกร่องเฉพาะเสียงตรงนี้เรื่องนี้พวกเราไม่ควรเป็นคนตัดสินใจนะ นี่เป็นเรื่องราวของเธอนะ เธอเท่านั้นที่จะตัดสินใจเรื่องของกลุ่มนักผจญภัยต่อได้ไม่ใช่หรอ นักเดินทางพูดถูกนะแต่ว่า ผู้นำโปรดออกคำสั่งเถอะผนึกของหอคอยกระทายออกแล้วนั่นหมายความว่า ความสามารถในการต่อต้านการรุกรานของนาซีซัสก็หายไปด้วยเหมือนกันพวกเราต้องแข่งกับเวลา ก็ได้งั้นรบกวนด้วยนะ รับคำสั่ง ไว้ใจพวกข้าได้เลยแอนเจ้าเองก็ไปกับอัศวินนักเดินทางและไปม่อนเถอะช่วยเจ้าหญิงออกมาให้ได้นะ เรื่องคุณหนูน่ะก็ฝากเจ้าด้วยนะถ้างั้นกระหล่ำปีน้อยที่รักแล้วก็โมริพันเอกเคสและจัก bye bye เหมือนกับที่น้ำพุของโมริก่อนหน้านี้เลย พลังของพวกข้าล้วนได้รับมาจากเจ้าหญิงเพราะงั้นขอเพียงตัดสินใจก็จะสามารถสำแดงพลังของนางได้อีกครั้ง ไม่ได้สิต้องแจ่มใสเอาไว้เข้าไว้อะนักเดินทางกับไปม่อนพวกเรารีบขึ้นไปกันเถอะ <laughs> โอ้ยน้องกระพือคีบใหญ่เลยคุณ <laughs> จะอยากมีน้องบ้างอะน้องตัวเล็กน่ารัก โอเคเราต้องเข้าไปนะคะตรงนี้น่าจะเป็นส่วนที่ quest น่าจะดำเนินต่อไปแล้วเนาะคุณ แล้วเรายังสามารถมาได้อีกไหมเนี่ยน้ำไร้รูปร่างสิ่งใดที่ออกมาจากน้ำก็ต้องหวนคืนสู่น้ำเช่นกันอีกอย่างไว้รอพวกข้าช่วยเจ้าหญิงออกมาได้นางต้องทำให้พวกเขากลับเป็นเหมือนเดิมได้ใช่ไหม เอ๋มีแค่ประตู teleport ที่เดียว ประตูนี้จะพาเราไปที่ไหนหรอ ข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกันเรื่องหลังจากเข้าหอคอยมาข้าไม่เคยคิดเลยไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น เอ๊ะงั้นหรองั้นพวกเราเดินหน้าไปอย่างระมัดระวังกันเถอะ ไปดูอีกฟากของประตูกันเถอะว่าในนี้มันมีอะไรอยู่จะให้ระวังหรือให้ไปข้างหน้า <laughs> อันนี้ละกันทั้งคู่ไหมล่ะ <laughs> ขอเดินที่ไปม่อนหน่อยนักเดินทางกับไปม่อนพวกเราต้องระวังนะเจ้าหญิงพึ่งพาได้แค่พวกเราแล้วครับผม ได้อ้าวได้กล่องด้วย โอเคตรงนี้ได้กล่องมานะคุณ
宝物の匂い。
เราตรงนี้ อ้าว แสดงว่า quest ตรงนี้เหมือนกับว่าจำเป็นต้องเล่นไปต่อยาวๆเลยใช่ไหมคะ น่าจะไปต่อแบบยาวๆถ้าเกิดว่าเรากด teleport <laughs> ไม่อยากลองเลยคุณเดี๋ยวน่าจะย้อนกลับไปเรื่องใหม่เนาะมีการเข้าไปนะคะโอเคเข้าไป ปลดล็อกจุด teleport แล้ว ค้นหาเป้าหมายในพื้นที่นี้ เอา นี่เรามาที่ไหนเนี่ย รู้สึกเวียนหัวจังที่นี่คือ มีหนังสือเพียบเลยนะ เอ๊ไปม่อนเราดูรู้สึกคุ้นๆมันเป็นห้องสมุดหรอ ที่นี่ห้องสมุดนี้อยู่ที่นี่มาเนิ่นนานตั้งแต่ก่อนที่พวกข้าจะมาถึงซะอีกเนื้อหาในหนังสือดูเป็นบทละครเก่าแก่พวกเด็กๆชอบอ่านหนังสือมากแต่ก็มีหลายอย่างที่อ่านไม่เข้าใจเลยมักจะขอให้ผู้ใหญ่ ช่วยอ่านให้ฟังถ้าในเรื่องมีมังกรร้ายก็จะมีผู้กล้าพิชิตมังกรถ้ามีพ่อมดก็ย่อมมีอัศวินพเนจรอาณาจักรจะได้รับการกอบกู้และเจ้าหญิงก็จะถูกช่วยเหลืออยู่เสมอแน่นอนว่าในตอนท้ายมักจะมีเสียงนาฬิการ้องบอกเวลาดังขึ้นและการผจญภัยก็จะสิ้นสุดลง แต่เรื่องราวการผจญภัยไม่มีวันสิ้นสุดมันยังมีการผจญภัยครั้งต่อๆไปการผจญภัยครั้งต่อๆไปการผจญภัยครั้งต่อๆไปเสมอ จนกว่าเด็กๆจะโตจนทิ้งนิทานไว้เบื้องหลังและออกไปจากที่นี่ เอ๊ะแอน อะขอโทษข้าแค่รู้สึกว่าความทรงจำและความรู้สึกบางอย่างมันพุ่งพล่านราวกับกระแสน้ำมันแปลกจังเลย งั้นหรอเธอไม่เป็นไรก็ดีแล้วจู่ๆก็พูดแบบนั้นขึ้นมาไปม่อนยังคิดว่าเธอโดนมนต์ชั่วร้ายอะไรของนาซิซัสเข้าซะอีก โหไม่แน่ก็อาจจะใช่ก็ได้นะ งั้นต่อไปพวกเราจะเอายังไงกันต่อล่ะ ข้าเองก็ไม่รู้สังเกตดูรอบๆก่อนก็แล้วกันก่อนอื่นมีประตูอยู่ตรงนั้นเธอดูเหมือนว่าจะผ่านไปไม่ได้นะพวกเธอน่าจะผ่านไปได้นะเพราะตัวเล็กนี่ตอนนี้เธอเป็นอัศวินนักเดินทางของแอนถ้าเธอไม่ไปด้วยมันก็ไม่มีประโยชน์สิ ใช่ ทีนี้เราเข้าขากันเชียวพื้นตรงนี้ดูแล้วน่าสงสัยจัง อาจจะเป็นกับดักไหม ไม่รู้สิยังไงก็ไปกันเถอะไปม่อน โอ้ฉากที่2แล้วนะคุณโอเคครับ ก็เรื่องราวตรงนี้ก็จบลงตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมีไปต่อข้างหน้าเนาะคุณ แล้วก็เราสามารถ มีการเข้าไปทางนี้ได้นะคะ อันนี้น่าจะถึงจุดตัดอีกจุดหนึ่งแล้วมั้งคุณ ถ้าไปต่อข้างหน้าเราขออนุญาตเปิดแผนที่สักครู่หนึ่งนะคะตรงนี้ โอ้ อ้าว แล้วนี่เราอยู่ตรงไหนมันมี teleport ตรงนี้นะคุณการผจญภัยยังดำเนินต่อนะคะ แล้วเราทำยังไงล่ะเนี่ย จริงๆเราอยากตัดตรงนี้นะคุณเพราะว่า ในเมื่อมัน สิ้นสุดตรงนี้ <laughs> ไปก่อนนะคะก็เดี๋ยวไปต่อกันใน part 2ละ part ไม่ใช่ part 2ใน part หน้าละกันนะคุณเป็นเรื่องราวฉากที่2นะคะซึ่งก็คือเป็นการผจญภัยของแอนเป็นเรื่องเกี่ยวกับอาณาจักรในกระจกเนาะคุณตอนนี้ก็งั้นขอตัด part ไว้ตรงนี้ก่อนนะคะชื่นชอบกดไลค์กดติดตามกดแชร์หรือคอมเมนต์เพื่อพูดคุยกับเราได้นะคะสำหรับ part นี้ก็มีเท่านี้ค่ะแล้วไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ